เวฟ125เข้าเกียร์กระตุกดับ สาเหตุเป็นที่อะไรเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ
วันนี้เรามาดูรถอาการเข้าเกียร์ดับนะครับคันนี้ก็คือว่า สตาร์ทติดง่ายนะครับเร่งได้นะครับแต่ว่าเวลาเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บรถมันจะดับนะครับ เราจะมาดูคลัตช์ก้อน เอาละเดี๋ยวเราจะเปิดดูนะครับ ปัญหาหลักๆแล้วมันจะเป็นที่ตัวคลัตช์ก้อนนะครับคลัตช์กำลัง คลัตช์มันก็ยังใหม่อยู่นะครับตัวนี้ คลัตช์ก้อนตัวนี้มีปัญหานะครับปกติเนี่ยมันจะหมุนฟรีได้นะครับถ้าเกิดว่า เราหมุนไปด้านนี้นะครับมันจะหมุนฟรีได้นะครับอันนี้ก็คือว่ามันติดกันเลยนะครับ ระหว่างตัว เสื้อคลัตช์กับตัวคลัตช์ก้อนเนี่ยมันติดกันเลยเนี่ยมัน ปกติมันต้องแยกจากกันนะครับเวลาที่เราหมุนเนี่ยสามารถหมุนฟรีได้นะครับหมุนฟรี แยกจากกันได้อันนี้มันติดกันเลยไม่แน่ใจว่า มันติดกันได้อย่างไรเดี๋ยวเราจะแกะคลัตช์ก้อนออกมาตรวจเช็คนะครับ ดูสิครับเนี่ยมันติดไปด้วยกันเลยนะครับแน่นตึ๊บเลยแบบนี้เวลาเข้าเกียร์มันจะกระตุกนะครับเพราะว่า คลัตช์ก้อนมันไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคลัตช์ก้อนออกมาตรวจเช็คนะครับว่า ทำไมมันถึงติดได้นะครับ ติดแน่นตึ๊บเลย มันติดกับชามคลัตช์เลยนะครับอันนี้ ไม่ออก
ผมจะเอาคลัตช์ก้อนนะครับแต่ว่าเอาไม่ออกนะครับก็จะต้องจำเป็นจะต้องถอดชุดคลัตช์ออกมานะครับ ถอดออกมาทั้งชุดเลยทั้งคลัตช์ก้อนแล้วก็คลัตช์แผ่นนะครับ ของตัวเนี้ย น่าจะเป็นที่ชุด one way start นะครับมีปัญหานะครับ มันก็เลยทำให้ คลัตช์ก้อนมันล็อกอยู่นะครับไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับเดี๋ยวเราก็ จะต้องเอาชุดคลัตช์ออกมานะครับถ้าเอาไม่ออกเราก็จะใช้ตัวดูดนะครับใช้3ขาในการดูด เดี๋ยวผมจะลองเคาะเบาๆไปก่อนนะครับ ว่ามันจะออกได้หรือเปล่าสรุปก็คือว่าเอาไม่ออกนะครับแน่นมากเลย ตอนนี้คือว่ามันแน่นมากนะครับผมก็จะใช้3ขาในการดูดออกนะครับ น่าจะเป็นตัว one way start นะครับลูกปืนล้มแล้วมันก็ไปล็อกเฟืองไว้นะครับทำให้เราดึงไม่ออกนะครับ พอดีว่ามี3ขาอยู่เราก็จะใช้3ขาในการดูดออกแล้วก็จะออกมาทั้งชุดนะครับทั้งคลัตช์ก้อนแล้วก็คลัตช์แผ่นนะครับ ออกมายกชุดเลย ปัญหาของคันนี้ก็คือว่าตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยก็คือว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับน้ำมันเครื่องแห้งไม่มีน้ำมันเครื่องเลยแต่ว่าลูกสูบไม่ติดนะครับ แล้ว อาการที่เจอก็คือว่าเข้าเกียร์หนึ่งแล้วมันกระตุกดับนะครับเราก็จะมุ่ง เป้าไปที่ชุดคลัตช์ก้อนนะครับแล้วก็ชุดของ one way start ตรงบริเวณ คลัตช์ก้อนนะครับ ถ้าเกิดว่ารถเราเข้าเกียร์กระตุกดับนะครับให้เรา มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้เราก็ ดูดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะถอดชุดคลัตช์ก้อนมาตรวจสอบนะครับ
นี่ครับเพื่อนๆตัวคลัตช์ก้อนตัวนี้ปกติเนี่ยมันจะสามารถหมุนไปได้ข้างหนึ่งนะครับมันจะสามารถหมุนฟรีได้นะครับหมุนฟรีไปได้นะครับด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งมันจะหมุนฟรีไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่ามันล็อกตายเลยนะครับมันล็อกไปกับชามคลัตช์เลย นะครับ พอเวลาเราแกะออกมาดูเนี่ยเราจะมาดูตรวจสอบตรง ลูกปืน one way start นะครับอันนี้จะเป็นลูกปืน one way start มีทั้งหมด3เม็ดนะครับ1เม็ด2เม็ด3เม็ดนะครับเรียงกัน3เม็ด ทีนี้2เม็ดนี้มันดีอยู่นะครับส่วนอีกเม็ดหนึ่งมันล้มอยู่นะครับเม็ดนี้มันล้มอยู่มีปัญหามันพอเวลาที่มันล้มปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ มันล็อกนะครับล็อก ชุดของชามคลัตช์เลยทำให้เวลาที่เราเข้าเกียร์ปุ๊บกระตุกดับนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะแกะชุดของ one way start มาทำการแก้ไขนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้แกะออกมาลูกปืนเนี่ยมันล้มอยู่ตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับมันล้มอยู่อันหนึ่ง มีลูกปืนทั้งหมด6อันนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดต้องขออภัยมี6เม็ดนะครับมันล้มไปเม็ดหนึ่งนะครับดูสิครับ มันก็เลยทำให้ คลัตช์ก้อนนะมันล็อกไปกับชามคลัตช์นะครับ เราก็จะแกะ ลูกปืนออกมา เรียงใหม่นะครับเรียงลูกปืนใหม่เลย เวสตาร์ท ตัวนี้มันมีขายอยู่นะครับชุดนี้ อันที่จริงตัวนี้นะครับ ชุดคลัตช์ตัวนี้เขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับตอนผ่าเครื่องนะครับ ตอนผ่าเครื่องเขาเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีปัญหานี่ดูสิครับ ตัวนี้รังสปริง นี่ชุดนี้มีปัญหานะครับนี่ พอชุดนี้มีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ มันล็อกนะครับ เราก็จะเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ ของชุด สตาร์ทตัวนี้มันมีขายอยู่นะครับเราก็จะซื้อของใหม่มาใส่เลยนะครับ ชุด one way start ตัวนี้นะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ซื้อของใหม่มาแล้วนะครับอันนี้ของใหม่นะครับของใหม่อันนี้ของเก่านะครับของเก่าอยู่นี้นะครับ ของเก่าที่มันมีปัญหานั้นก็คือว่าลูกปืนเนี่ยมันเข้ามาเบียดตรงนี้นะครับเบียดล็อกตรงนี้นะครับเบียดไว้ ปกติเนี่ยมันจะอยู่ในแนวลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าอันเก่าเนี่ยมันขวางแบบนี้มันก็เลยทำให้ ชุดของ คลัตช์ก้อนกับตัว ชามคลัตช์เนี่ยมันติดกันนะครับมันเลยขยับไม่ได้นะครับเวลาเข้าเกียร์ปุ๊บมันเลยกระตุกดับนะครับ ปกติตัวนี้มันจะหมุนได้ด้านหนึ่งนะครับหมุนมันจะสามารถหมุนฟรีได้นะครับส่วนมันจะอีกด้านหนึ่งนะมันจะหมุนตามกันนะครับ ส่วนถ้าหมุนไปอีกด้านหนึ่งมันจะหมุนฟรี ทีนี้มันล็อกกันอยู่มันก็เลยเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับเข้าเกียร์ปุ๊บกระตุกดับเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ลูกปืนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการใส่ลูกปืนกันเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะทาจาระบีนะครับ ผมจะทาจาระบีไว้นะครับนี่เวลาที่เราใส่ลูกปืนมันจะได้ไม่ร่วง ไม่หลุดนะครับ ผมจะใส่ลูกปืนให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็ ค่อยใส่สปริงนะครับ ใส่ลูกปืน นะครับ2 อัน 3 อัน 4 อัน 5 อัน 6 อัน นะครับตอนนี้เราใส่ลูกปืนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ นี่เลย นี่ใส่ลงไปในนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ สปริงนะครับใส่สปริง ผมจะใช้เท้าบังคับนะครับเหยียบไว้ ทีนี้เราก็จะเอาสปริงใส่ไปในร่องนะครับมันจะมีร่องตรงนี้นะครับร่องที่เป็นรางคลัตช์เนี่ยเราใส่ไปในร่องนะครับ
ประมาณ 500-600 ยังบ่ทันได้ขาย
ได้แล้ว1 อัน 2 อัน นะครับสปริงมันจะดันไว้ลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยดันไว้3ส่วนตัวนี้มันจะแคบนิดนึงนะครับแล้วก็บีบสปริง เข้าไป เอาสปริงใส่ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับใหม่นะครับ เสร็จสปริงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยจัดนะครับค่อยจัด ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เท่าๆกัน
ไปยังรถที่ไหนล่ะ
จะดูก่อนว่าปาดได้ก่อน
หูน้อยหูน้อยนึง มองหูเข็มเนี่ย
หลังจากที่เราใส่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาจัด ให้ สปริงเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางนะครับ ปกติเนี่ยมันจะหมุนได้ด้านหนึ่งนะครับก็คือว่าหมุนไปทางขวาเนี่ยหมุนได้อยู่นะครับเห็นไหมครับ หมุนทางขวาทางได้แต่ว่าหมุนไปทางซ้ายไม่ได้นะครับ หมุนถอยหลังไม่ได้นะครับมันจะล็อก เขาก็เลยเรียกว่า one way นะครับไปได้ทางเดียวหมุนไปทางเดียวนะครับ เนี่ยหมุนไปทางนี้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันนิดนึง น้ำมันเครื่อง แต่ว่าตอนที่เราประกอบเนี่ย ใส่จระบีนะครับใส่จระบีมันจะช่วยให้เราประกอบง่าย นะครับอันนี้ก็ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยหมุนไป มันจะหมุนได้ด้านเดียวนะครับ พอหมุนอีกด้านหนึ่งมันจะล็อกอยู่นะครับมันจะล็อก เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นแค่ตัวประคองนะครับไม่ให้ลูกปืนมันหลุดออกมาเฉยๆ แล้วก็ตามด้วย ตัวล็อก อันนี้นะครับมัน ไอตัวชุด one way start ตัวเนี้ย มันมีขายอยู่นะครับถ้ามันเสียแล้วก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้เลย นะครับ แล้วก็จัดกิ๊บล็อกให้อยู่ในร่องนะครับให้มันตกร่องให้ ถ้าไม่ตกลงไปในร่องเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาได้นะครับ อันนี้ก็ โอเค ตัวล็อกอยู่ในร่องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา test กันนะครับนี่ มันจะหมุนได้ด้านเดียวนะครับอีกด้านหนึ่งมันจะล็อกอยู่ อันนี้คือประกอบเสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็คือเอาไปใส่กับรถได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยปกติเนี่ยมันจะหมุนได้ด้านเดียวนะครับเนี่ยด้านนี้หมุนได้แต่ว่าหมุนถอยหลังไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะล็อกนะครับมันจะล็อก มันจะ ชุดนี้มันใช้ในเรื่องอะไรบ้างนะครับมันใช้ในเรื่องของ ตอนที่เราสตาร์ทเนี่ย ชุดนี้มันจะทำหน้าที่ในตอนที่เราสตาร์ทเท้านะครับมันจะส่งกำลังมาที่ ตอนที่เราสตาร์ทเนี่ย ชุดสตาร์ทเท้าเนี่ยมันจะทำงานแล้วมันจะไปขับ ชุดนี้นะครับมันจะขับชามคลัตช์เนี่ยให้ผลักตัวเนี้ย ไปขับลูกสูบให้ลูกสูบทำงานนะครับพอลูกสูบทำงานปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะหมุนไปอิสระนะครับหมุนไปอิสระ มันจะหมุนไปแบบนี้เลยหมุนไปอิสระ เมื่อใดก็ตามที่เราเร่งเครื่องปุ๊บเนี่ย ตอนที่เราเร่งเครื่องปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะขยาย R ออกนะครับมัน R ออกปุ๊บมันก็จะมาจับชุด ชามคลัตช์มันก็เลยทำให้ รถสามารถวิ่งได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการประกอบนะครับ ที่เหลือก็คือประกอบใส่รถได้เลยไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลอง test ดูนะครับว่าเวลาที่เราใส่ของใหม่เข้าไปแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ ลื่นดีหรือเปล่านะครับนี่นะครับนี่ลื่นดีนะครับ ตอนแรกที่มาเนี่ยติดแน่นตึ๊บเลยนะครับ ขยับไม่ไปเลยนะครับ มันจะหมุนไปได้ด้านเดียวนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะลองสวมดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันจะหมุนแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยหมุนได้แบบนี้เลย มันหมุนได้ข้างหนึ่งนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะล็อกนะครับ มันจะล็อกติดไปด้วยนะครับ ด้านนี้มันจะหมุนฟรีได้นะครับ เขาก็เลยเรียกว่า one way ลูกปืน one way หรือว่า ตัว one way start นะครับ ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ในการสตาร์ทนะครับ ใช้สตาร์ทเท้านะครับตัวนี้ เวลาที่เราสตาร์ทเท้าเนี่ย ตัวนี้มันจะหมุนตามนะครับ เนี่ยลูกสูบมันจะหมุนตาม มันก็เลยทำให้รถสตาร์ทติดได้นะครับ ส่วนด้านนี้มันจะหมุนฟรีนะครับผม เอาละสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็คือประกอบเข้าไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ